EP สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ข้อหารือภาษีอากร วันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรื่อง ภาษีมูลค่าเพิ่ม กรณี การนำเข้าสินค้า KAPPA ข้อหารือ บริษัทกอไก่ ได้นำเข้า KAPPA SEMI Refined Carrageenan วงเล็บ KAPPA เพื่อใช้เป็นวัตถุดิบเพื่อผสมในการผลิตอาหารสัตว์ โดยสินค้าดังกล่าวสกัดมาจากสาหร่ายทะเล หรือมอสทะเล อันฮอล ซึ่งเป็นสาหร่ายสีแดง ชนิดหนึ่ง เป็นสารเพิ่มความข้น สารก่อเจล สารทำให้คงตัวและเติมแต่ง เพื่อให้เกิดความข้นในอาหารสัตว์ ทำให้สัตว์เลี้ยงเจริญอาหาร และกินอาหารได้มากขึ้น โดยผลิตภัณฑ์ดังกล่าว ไม่สามารถใช้ในการบริโภคสำหรับคนได้ แต่เนื่องจาก KAPPA ไม่เป็นอาหารสัตว์ ที่จะต้องขึ้นทะเบียนอาหารสัตว์ตามพระราชบัญญัติ ควบคุมคุณภาพอาหาร สัตว์ของพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แต่ต้องขออนุญาตนำเข้าจากกรมปศุสัตว์ ซึ่งบริษัทกอไก่ เป็นผู้รับใบอนุญาตนำเข้าอาหารสัตว์ตามใบอนุญาตนำเข้าอาหารสัตว์ควบคุมเฉพาะ วงเล็บแบบบนส บใบไม้นอหนูสอเสือหนึ่ง บริษัทกอไก่จึง ขอหารือว่าการนำเข้าสินค้าดังกล่าว เป็นการนำเข้าอาหารสัตว์ซึ่ง ได้รับยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มใช่หรือไม่ แนววินิจฉัย กรณีบริษัทกอไก่เป็น ผู้รับอนุญาตนำเข้าอาหารสัตว์จากกรมปศุสัตว์ ตามใบอนุญาตนำเข้าอาหารสัตว์ควบคุมเฉพาะ วงเล็บแบบบนสหนึ่ง โดยบริษัทกอไก่ได้นำเข้าผลิตภัณฑ์ KAPPA ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่ต้องขึ้นทะเบียน อาหารสัตว์กับกรมปศุสัตว์ แต่ต้องขออนุญาตนำเข้าจากกรมปศุสัตว์ดังนั้น หากสินค้าดังกล่าว ได้รับการรับรองจากกรมปศุสัตว์ว่า เป็นอาหารสัตว์ตามกฎหมาย ว่าด้วยการควบคุม คุณภาพอาหารสัตว์ การนำเข้าสินค้าดังกล่าวย่อม ได้รับยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่ม ตามมาตรา แปดสิบเอ็ด อนุ สอง วงเล็บกอไก่ ประกอบกับมาตรา แปดสิบเอ็ด อนุ หนึ่ง วงเล็บงองู แห่งประมวลรัษฎากร